โมเล่มันเฉียง
หืม
โมเล่มันเฉียง นี่ก็เลย ปรับมุมมันหน่อย ทีนี้ ในการชิด อันนี้สำหรับโมเล่ร่องเดียว มาใส่ตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่มีโมเล่ร่องเดียวนะเราเอาตัวนี้เล็ง เป็นตัวอย่างไปก่อน
มันไม่ได้ก็ต้องตัดออก <laughs>
ได้ทำไมจะไม่ได้
ถ้าไม่ตรงไง
ไม่ตรงมันก็ใกล้เคียงแหละก็ไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นหรอก ใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้ว โดนสีตลอด แล้วเราก็ใช้สายพาน อันนี้ลองอีก สายพานนี้ที่เราเตรียมไว้มันยาวไป นะมันระยะตั้งมันไม่ได้ ระยะตั้งไม่ได้ ติดนี่เลย เราต้องไปซื้อ เท่านี้
สายพานอะไรวะ
เสียเงินอีกแล้ว
สายพานอะไร
ไม่ได้ดู
<laughs>
ยาวกว่ากันเยอะเลยอย่างนี้ ตอนแรกจะทำที่ปรับให้มันสำหรับตัวยาวนี้
ไม่รู้
มันหาไม่ได้
งั้นจะไปหาสายพานตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
มัน หาทำไม่ได้แต่ถ้าสายพานเท่ากันเนี่ยตัวปรับมันก็อันเดียวกันกับร่องนี้นะ มันมีหลายร่องนะ ถ้าสายพานเท่ากันแล้วก็ปรับ แบบนี้ได้เลย ดันเข้าอีก ล็อกแน่นๆดิ แล้วก็ดันออกด้านข้างนี้ มีสปริงด้วย ไงล่ะ เปลี่ยนเหมือนเดิม เพราะว่า โดนด้านข้างก็เปลี่ยนเห็นไหม
อืม
โมเล่มันจะเบี่ยง
ไม่โดน
ไหนมาดูหน่อย
ได้อยู่ กึ่งกลาง
ก็
ใช่ไหม
ดีขึ้นกว่าเดิม
เออ
เพราะว่ามันโดนดึงตรงนี้ไง มันเดินตรงนี้ก็เบี่ยงแต่ถ้า มันก็ใช้งานได้เอียงนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่เราก็ปรับตรงนี้ อันนี้ตึงแล้วเนี่ย เห็นไหม อันนี้ถ้าสายพานเท่ากันก็ ร่องเดียวนะพูดถึงร่องเดียวนะไอ้ตัวนี้แทนร่องเดียวนะ ไอ้ตัวหลายร่องเนี่ยหลายร่องนี่ขายึดเราอยู่ตรงนี้ นะ หลายร่องขายึดหรือเราจะมายึดร่องเดียวเราจะมายึดนี่ก็ได้เราก็ลองบูทให้บูเล่มันอยู่ตรงกันกับร่องเดียวตรงนี้ แค่นั้นเองแต่สายพานต้องเท่ากันนะ ถึงจะปรับด้วยกันได้ สายพานยาวดีหาที่ปรับไม่ได้ อันนี้ เราจะมาดู โมเล่ขาแบบนี้มั่ง เราเปลี่ยนโมเล่ใหม่ เปลี่ยนโมเล่ใหม่นะ ร่องเดียวเราจะยึดตรงนี้ก็ได้เราต้องลองบูทนี่ตึ๊บ ถ้าเราลองบูทปุ๊บ ระยะมูเล่ มันก็จะใกล้เคียงกับ ตัวนี้ สายพานก็จะใกล้เคียงกันนะ อาจจะใส่ดูหยิบ ใส่ให้ดูนะ นี่ร่องเดียวเรายังไม่มีสายพานร่องเดียวนะครับผมโอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
สั้นไป
มันโดนไอ้ตรงนี้ด้วย
สั้นไป อ๋อแล้วทำไมมูเล่ตัวนั้นได้
ยาวกว่านั้นนะ
ถ้าใส่ถ้าร่องนี้ล่ะ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ยาก แต่ถ้า อันนี้หลายร่อง หลายร่องของมันเองเลยนะ ของมันเองเลย อ้าวทำไมมันตึงแท้ล่ะ อ๋อ
ตึงดิมันโดนอันนี้ก็บอกว่ามันโดนอะนะ
โดนในนี่ ตอนแรกมันยังไม่มีตัวนี้
เออ
ก็งานเข้าแล้ว ยังไงเนี่ย
ตัวเองต้องเอาสายพานยาวกว่านี้ถอยหลังมานี่ประมาณเนี้ยให้มันพ้นตรงเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่เราก็เอียงออกได้ไม่ปัญหาแต่ว่าพูดถึงว่าทำไมมันสั้นกว่าตัวยังไง อย่างนี้เราก็ใส่ อย่างนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่า ปัญหาคือมันจะใส่ยากหน่อยเพราะว่าเราเอนไปหน้าไม่ค่อยได้เพราะมันติดตัวนั้นนะ ปกติตอนลองนะมันไม่มีตัวนั้นไงมันก็ ใส่ได้ไงอ่ะทีนี้ อันนี้ ของมันนะตัวนี้หลายร่อง หลายร่องก็จะตรงกับตัวนี้ อ่ะแล้วก็ปรับแบบนี้ อันนี้ปรับแบบไหนดันด้านหน้าคล้องใส่ตัวนี้ ปึ๊บ คล้องใส่ตัวนี้ นี่ ดันแบบนี้นะ สำหรับตัว หลาย ร่อง นี่ เห็นไหม เมื่อกี้เราปรับตั้งฝั่งนี้ตอนนี้เราปรับตั้งฝั่งนี้ครับผม ดันไป ถึงแล้ว โอเคถึงแล้ว ยังไงตึงแล้ว นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสายพานร่องเล็กนะผมร่องเล็กอย่างนี้ มันเท่ากันนะผมระยะ การปรับตึงนะผมตรงนี้ตรงนี้ก็จะใช้ด้วยกันได้ แต่ถ้าเราจะใช้สายพานนี้ การปรับตึงระยะเดียวกันไม่ได้ครับผม ดังนั้น เราซื้อสายพานเท่ากันดีกว่า
อันนี้ให้เขาเชื่อมด้วยแล้วว่าเชื่อมเอง
เขาเชื่อมใส่ไง
อ๋อ
แบบนี้อยากฟังเสียงไหมแต่นี่มันดังครุกครักครุกครัก ไอ้มูเล่นี่มันไดชาร์จนี่ไม่ดี อันนี้เรามาดูไดตัวใหญ่มั่ง
หาง
อ่ะเราใช้ ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนแผนใหม่ตอนแรกจะทำ เชื่อมเหล็กตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ทำตัวล็อกตรงนี้ นี่กลัว ทิ่มหน้าไง เราก็เลยตัดออกไปครับผม เพราะว่าไดชาร์จเราจะวางอยู่ประมาณเสมอหน้าแบบนี้ นี่เรามาลอง ตัวใหญ่มั่งครับผม ตัวใหญ่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย เอาน็อตไม่ถึง ใช้ตัวไหนเนี่ย น็อตไม่ถึงก็เอา เอาตลับลูกปืนออกดิ คนเรานี่ก็ไม่มี ไหนน็อตอยู่ไหน ไปไหนแล้ว รู้สึกว่าพลังจะหมดแล้วไปเติมพลังก่อนแล้ว เอา นี้ตัวนี้สายพานมันใส่ได้ไหมนะ อ่ะลองดู จึบ งานเข้าแล้ว ติดตัวนี้ สายพานใส่ไม่ได้โอ้ย ตอนแรกวางแผนไว้นะเราไม่มีตัวนี้นะ พอเรามามีตัวนี้ผิดแผนเลยทีนี้ ฝืนได้ไหม อ่ะฝืนใส่อ่ะ โอ้ฝืนใส่ก็พอได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันก็จะใส่ยากนะเราต้องฝืนใส่นี่แหละ แต่ว่าใส่ได้แล้วมันก็ย้ายร่องได้ง่ายอยู่นะ โอเคได้อยู่ฝืนใส่เอา ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย อ่ะทีนี้ตัวนี้เราจะเกาะยังไง เราก็มาเกาะตรงนี้นะครับผม แหวนหน่อย ไม่ค่อยใช้ อันนี้ก็มาเกาะตรงนี้นะทุกคน เอาดึง นี่ก่อน
ตัวเองจะไปฮาร์ดแวร์ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่ะดึงแล้วนะ
ฮะ
ดูสายพาน
ถึงแล้ว เดี๋ยวมันจะขาดแล้ว
โอเคเป็นไงสวยงามไหมสวยงาม แต่มันก็จะบิด นะเพราะมันโดนดึงด้านข้าง โมเล่จะบิดนิดนึง ก็ไม่เป็นไร ได้ใช้งานได้ แต่ถ้า เราไม่อยากให้มันบิดเหรอ อยากให้มันบิด เราต้องเผื่อ เราต้องเชื่อม เวลาเชื่อม เราต้องเอียงเผื่อเลยอะ เราต้องเอียงมูเล่เผื่อเอียงไดเผื่อเห็นไหม เรามาดึงตรงนี้มันก็เลยบิด ปกติแล้วมันจะต้องตึง ก็ได้อยู่นะครับผมแค่เทสเฉยๆ ไม่ใช่ปัญหา ก็เหลือเชื่อม ให้แข็งแรง แค่นั้นเอง เหลือเชื่อมให้แข็งแรง แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะ เผื่อให้มันนะ เราจะต้องเอียงไดเลยนะ ไดเอียงไว้รอเลยพอดึงตึงมา มันก็จะอยู่ ตำแหน่งหรือเปล่า ดึงตึงมามันก็เอียงเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะ โอเคไม่เป็นไรแค่นี้ได้